ไม่ว่าจะเป็นแอนทอนคับฟ้าหรือว่าชมพูเกมเริ่ม วางยาวของ ทางธีรชัยให้กับลีลอยลิต้าเอาละครับโอ้โหไพโรจน์ออกมาไม่ทัน
โอ้เพื่อนไปบังหลวมครับ เกือบเป็นเรื่อง ดูนะครับ บอลทิ้งโด่งข้ามแนวรับมาเอาตัวบังก่อนเลยครับยุทธพงศ์แต่โอ้โหลิต้านะแกร่งนะครับ
ทางขวาไม่ เป็นไอซาก้าเบิ้ลไปที่ลิต้าโอ้โหแถวสองเติมใหม่เติมมาทางขวาอาซัมเซาพลิกไม่ได้ครับให้ที่ สมยศศรีเกตโดนคานสนั่นหมาใหม่บอกเขาทางอาซัมเซาอาลิต้าฉบแล้วอาซัมเซาไปทางที่ไอซาก้าใส่ก้อยให้กับอาซัมเซาโอ้โห
โด่งข้ามคานไปครับไปตัดบอลมาให้ เพื่อนได้มีโอกาสยิงเป็นครั้งที่2นะครับ น่าได้ตั้งแต่จังหวะนี้แล้วนะครับขึ้นคนเดียวหนึ่งๆนะครับของ เลรอยดิต้าครับ โอ้โหโด่งไปนิดเดียวนะครับไพโรจน์เอี่ยมมากนี่ได้แต่มองตามแล้วครับผู้รักษาประตูสุโขทัยครับชนคานเต็มๆเลยครับแล้วเด้ง เหลี่ยมบนออกมา ไม่ได้ซ้ำเร็วด้วยนะครับ
ลูกเตะมุมโดยธีรชัยนะครับไปทางเสาสองได้ขึ้นจังหวะขึ้นตรงนี้ว่า
สะบัดโดนบางเกินไปครับบอลหลุดกรอบไปเองนะครับ จังหวะขึ้นแล้วโดนบีรัมเข้ามากระแทกเลยครับก็มีผลครับทำให้โขกได้ไม่เต็มที่นะครับสำหรับอาซัมซาว
เล่นกับอาซัมเซา อาซัมเซาคืนทะลุช่องสวยเอารู้ว่าได้ขวางไอซาก้าเปิดครับไม่ยิงเปิดมาแถวสองได้ครับโอ้1-0โดยสมยศครับที่โขกจากแถวสอง
โอ้โหถือว่าใจสุดยอดเลยนะครับลูกนี้ไอซาก้าเซอร์หนักครับที่หยอดมาให้ครับ แล้วหยอดไปเสาไกลเป็นพื้นที่แบ็คขวาที่วัชรพลขึ้นเปลไปครับไปปฐมพยาบาล ต้องดู speed ของไอซาก้าเซอร์หนักนะครับดูครับเร็วจริงๆนะครับแซงชมพูแสงโพเอ็นเห็นแล้วใจกว้างด้วยครับ จังหวะแรกเนี่ย ไม่ยอมยิงเนี่ย เหมือนจะดูเล่นยากเกินไปแต่ไม่ใช่ครับคือเขามั่นใจครับว่าหยอดไปนี่ น้ำหนักไปนี่เพื่อนจะมีโอกาสมากกว่าแล้วก็ทำได้จริงๆครับ
มี2เป้าให้เลือกเลยนะครับเป้าแรกเป็นลิต้าที่ดึงตัวประกบมาแล้วให้สมยศได้พุ่งตอร์ปิโดบกโขกง่ายๆ 1-0 ที่ ศรีเกตขึ้นนำ ต้องชมตั้งแต่บอลของอาซัมเซาทะลุช่องมานะครับให้ลิต้าทำให้ไอซาก้าได้เปรียบ
ใช่ครับ
เลือกที่จะดึงช้าการให้ไอซาก้าไม่ให้แล้วครับ เล่นกับสมยศเบิร์ขึ้นมาให้กับอาซัมเซาแล้วลิต้า 2-0 แล้วครับถ้าไม่ล้ำหน้า โอ้ล้ำหน้าครับโอลิต้าไปล้ำหน้าซะก่อน
ดูจังหวะที่ส่งบอลเข้าประตูไปอีกทีนะครับ อาซัมเซา ชิง แล้วแต่โอ้โห แบบนี้ไม่น่าล้ำเลยครับจังหวะสุดท้ายคือ
บอลเลยคนไปแล้ว
ครับ คือจังหวะก่อนหน้านี้ไม่น่าจะมีปัญหาเลย
ครับ
ที่สมยศยกมาให้กับอาซัมเซาจังหวะที่อาซัมเซาเบิ้ลไปให้เรลอริต้านั่นแหละครับที่ธงขึ้นมา โอ้โหถือว่าโชคร้ายเลยครับศรีสะเกษครับถึงแม้ว่าครึ่งแรกจะหมดลงแล้วและพวกเขายังได้เปรียบเรื่องของสกอร์ที่นำอยู่1-0ก็ตามนะครับ
ครับ
เกือบได้ลูกที่2เพิ่มด้วยครับแต่ว่าไปโดนจับล้ำหน้าซะก่อนนะครับเปิดฉากมาครึ่งหลังได้ยิงอีกแล้วครับโด่งข้ามคานไปโอ้โห เลียนรัวซัมเซาครับ ส่องไกลดูบ้างนะครับจริงๆทีเด็ดของเขาก็ มาจาก นอกกรอบแบบนี้อยู่บ่อยๆเหมือนกันครับแต่คราวนี้นี่โด่งครับกดไม่ลง แทงไปเลรอยลิต้าควบมาแล้วครับเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วอาซัมเซา ตามเข้ามาอีกทีนึงยิงยัดลูกนี้ก็เข้ามือของยุทธภูมิครับความหนึบเลยทศพรเขมิงกิจครับ ดูอีกทีนะครับเลรอยลิต้า มองเพื่อนแล้วนะครับเห็นยังไม่มีใครเติมมาก็ ยัดเข้ามาเองเลย แต่จริงๆก็อาจจะ ประมาณความเร็วของ อาซัมเซาน้อยไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเติมสปีดมาจริงๆจังหวะก็น่าจะทันพอดีเลยครับถ้าหาก
เกียรติศักดิ์เปิดมาข้างหน้ากระชอกมาที่บุรีรัมย์ได้ซ้ายคนนี้บุรีรัมย์ให้ขับฟ้าโอ้โหจังหวะลูกนี้ว่าเป็นจังหวะที่ เข้ามาซ้อนตำแหน่งกันเองแหละครับลิต้าตั้งให้อาร์มเซาคืนมาที่ลีลอยลิต้าเอาลงพื้นครับลิต้าดูดโยกหาตัวเติมทะลุช่องให้แล้วที่ชัยขึ้นมาที่อัสซัมซาเป็นไอซาก้าครับ2-0ที่ศรีสะเกษขยับทิ้งห่างออกไป
โอ้โหครึ่งหลังเนี่ยศรีสะเกษแทบจะมีโอกาสขึ้นมา ยิงประตูเป็นครั้งที่2เท่านั้นเองนะครับเกมสวนกลับเด็ดขาดนะครับศรีสะเกษ หรือรอริต้าครับ ตัดสินใจดีนะครับที่เลือกดึงบอลลงก่อนครับแล้วรอจังหวะดูจ่ายครับโอ้โหจ่ายเหนือชั้นนะครับรวมถึงธีรชัยครับที่เติมขึ้นมาได้สวยครับ แล้วก็ เรียกว่าไม่เปิดแบบสุ่มสี่สุ่มห้าด้วยนะครับ
จังหวะแรกที่เป็นพวกบ้าพลังนึกหัวไปแล้วนะครับคงยิงตูมไปแล้วทำให้ พอดึงจังหวะรอเพื่อนมาก็เป็นจังหวะจากคนที่ลงล็อกพอดีของศรีสะเกษเลยครับ
ครับแล้วก็จ่ายต่อหลังณัฐวุฒิให้ธีรชัยซึ่งเลือกหักมาที่จุดนัดพบนะครับ มาเจอกับไอซากาเซอร์หนักซึ่งวิ่งมาหวดด้วยซ้ายได้เต็มๆ
ธีรชัยตักมาบอบโอ้โหกับลูกนี้ของทางณัฐวุฒิว่าดูว่าจะเล่นแบบยิงโดยตรงที่เสาแรกสุภวัฒน์ ทุบทิ้งออกไปมาเป็นลูกเตะมุมเลยครับ
โอ้ปั่นข้ามกำแพงไปแล้วด้วยครับแต่น้ำหนักไม่ได้แรงมากนะครับแล้วสุภวัฒน์เองนี่ก็ ดักรอถูกทางครับ ดูว่าบอลจะมาที่เสาแรก
โดยไปชิดแล้วข้างในเขาฟ้าให้มาที่บิรัม หนีโอ้โหหนีไม่ได้ไปได้ต่อแล้วทะลุช่องให้บาโจ้ครับจอบาโจ้ไม่ล้ำหน้าโอกาสที่จะตีไข่แตกมาแล้ว 1-2 ที่สุโขทัยทำได้เอาละครับ
โอ้ต้องชมการแหวกมาของดิยุฟวีรัมด้วยครับลูกนี้ที่ฉีกแนวรับของศรีสะเกษเลยนะครับรูมเตะ2เอาไม่อยู่แล้วไม่ยอมล้มด้วยครับไหลต่อมาคราวนี้ไม่ล้ำครับจอห์นบัตโจ ยังอยู่ในลายครับหลุดเดี่ยวมาได้ครับโดยที่ธีรชัยนะครับยืนอยู่ต่ำสุดในแนวรับศรีสะเกษครับแล้วล่อเป้าลูกนี้นี่ไม่เหลือครับ
พอต่อกันติดก็ได้ผลเมื่อนั้นครับบาโจกับ ทางดิวบิลัมแฟนของสุโขทัยที่ตามมาเชียร์ก็ได้เฮบ้างแล้วครับยอมสอบไปเองใช้ความเร็วแต่ว่ากิติศักดิ์เองก็ออกตัวก่อนแล้วครับเลยดักได้แต่บอลมาตรงนี้แย่งคืนมาให้กับลีต้าโขกลงพื้นโอ้โห 3-1 ปิดเกมนี้เลยครับของทางศรีสะเกษ โอ้จังหวะที่ กิติศักดิ์นะครับแย่งบอลจากอาซัมซาได้แล้วก็ <laughs> ไปเสียคืนให้ก็เลยถูก ทิ้งห่างออกไปเลยเนี่ยครับจังหวะนี้เขาคุมได้แล้ว
ไปเตะอัดง่ายๆครับโอ้โหซัมเซานี่ ก็เหมือนรู้เลยครับ จังหวะที่จะโดนอัดนี่ก็ดูครับหุบแข้งหุบขา ปล่อยให้บอลติดบล็อกแล้วก็ ชิงจังหวะเปิดมาได้ครับ เสียท่าจริงๆครับลูกนี้เกียรติศักดิ์ครับทำให้โอกาสจะมีคะแนนของสุโขทัยใน เกมนี้ก็วูบลงไปด้วยครับ
ครับ
ซัมเซาเปิดมาแล้วต้องชมเลยรอดิต้าที่โขกได้เยี่ยมจริงๆนะครับ
ขวาย้อนมาทะลุครับทางขวาสุดมีณัฐวุฒิบรรจงมาที่เสาแรกเลยไปทางเสาสองครับฟ้าโอ้โห โอ้ยิงเหมือนชื่อเลยครับโอ้โห
สำคัญมากๆครับลูกนี้แต่พลาดไปครับคาฟ้าบุญมาตุน โอ้โหจังหวะ ตามมาหวดตรงนี้เนี่ย ระยะไม่ถึง10หลาแล้วครับบอลเปิดจากณัฐวุฒิไปแล้ว ฉลับกลุ่มผู้เล่นที่เสาแรกนะครับ ไปซัดช้อนใต้บอลเองครับ
สวนด้วยโดยอาตมเตาให้ลิต้าครับปลดล็อกได้แล้วลิต้าคืนมาที่อาตมเตาซ้ายยุทธนามาดูซ้ายของยุทธนาเรื่องสุดเปิดครับเปิดโอ้โหลิต้าไม่ได้ดูว่า ครับเราก็จบเกมไม่ว่าศรีสะเกษทำได้เก็บ3แต้มแรกของฤดูกาลแล้วครับ
ก็เป็นเสียงเฮในที่สุดครับสำหรับแฟนๆกูปรีครับหลังจาก3เกมแรกแพ้รวดนัดนี้ก็ได้3คะแนนแล้วนะครับเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัยไปได้3-1นะครับ สมยศ พงสุวรรณไอซาก้าเซอร์นักและเลรอยลิต้าทำคนละประตูนะครับส่วนสุโขทัยได้ลูกเดียวจากจอห์นบาโจครับทำให้ทั้ง2ทีมจบ4นัดมีทีมละ3คะแนนครับ
สปอร์เบตริด88รวดเร็วปลอดภัยไร้กังวล การเงินเยี่ยมโปรโมชั่นสูง การันตีความมั่นคงผู้สนับสนุนเวสต์แฮมอย่างเป็นทางการปี 2013 ถึง 2014 แล้วพบกันนะคะ